สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนเช้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ อันนี้สิเป็นเครื่องของคุณพี่ FC ของสาวสุยเนาะพี่น้องเพิ่นอุดหนุนแม่สวรรค์ อุดหนุนตลอดเลยเนาะแล้วก็ สวรรค์สิเอาขึ้นไปส่งไว้อยู่ห้านเดี๋ยวสาวสุยเพิ่นสิมารับเองเนาะเพิ่น ซื้อของห้านสาวแสงแน่สินะทุกคนจังใดก็ขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะเนาะที่อุดหนุนแม่รุนตลอดเลยแล้วก็ขอให้คุณพี่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะเนาะแล้วก็มีคุณพี่อีกคนหนึ่งที่เราก็อยู่เยอรมันนั่นแหละพี่น้อง เราก็ซอยอุดหนุนคือกันเนาะบักมี่ แล้วก็สิเป็นผักหอมอีกส่วนหนึ่งนะสิเอาไปแจกให้ชาวบ้านพี่น้องก็ตามหมู่บ้านส่วนตามหมู่นี้แหละเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่แต่ว่าของอันคุณพี่อันนั้นนะ FC สาวซุยเนี่ยเพิ่นเหมามันแม่รุ่นนะพี่น้องมันอีกำอันนี้ค่ะมี4ถุงนี่นะเพิ่นเหมาเบิดเลยเนาะ อันที่เห็นมันเป็นแบบนี้นะวะบ่แม่นว่าบ่สอบบ่หยังเด้พี่น้องอันนี้คือเฮาสามารถเอาไปปลูกได้เนาะ เวลาเฮากินแล้วเฮาตัดหัวมันออกซำเนี้ยเอาไปพังดินไว้มันก็สามารถงอกขึ้นมาอีกก็คือขายเลยก็อยากให้ปลูกไว้ได้เลยเนาะสำหรับคนที่อยากปลูกหั้นนะ ไผที่ดูปลูกเนาะก็สามารถปลูกได้นี่เอาไปเสียบไว้ในดินแล้วมันก็งอกขึ้นมาอีกก็ได้กินหลายปีแล้วก็บ่ได้ซื้อหมูอีกพร้อม นะบ่ได้หวงแนวหวงพันธุ์พี่น้องเนาะมีมัน4ถุงแล้วก็ บักหมี่แน่เนาะ สรุปบักหมี่ของเราเนี่ย7แพ็ค คอนเสียวเขาเมื่อส่งไว้อยู่หันเซาแสง เดี๋ยวเราสิมาหับเนาะ แล้วก็ส่วนที่เหลือของอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นอุดหนุนอีแม่แล้วก็เฮาสิเอา ไปเลาะแจกชาวบ้านเนาะ 1 2 3 4 5บักหมี่นี่เว้านำยากย้านมันซ้ำ 6ก็ถึกแล้วมี6อัน แม่นติพัก เจ้าสิติดบักกะบกให้นำเนาะแล้วอุดหนุนบักกะบกนำพี่น้อง1 กิโลค่ะ บักกะบกนะมันเป็นแบบนี้นะมันงามได้พี่น้องนี่เนาะบางคนอาจสิบอกว่าแนะนำให้สวรรค์เอาไปทุบเอานั่นนี่นะแบบนี้มันก็งามคือกันทุกคนบัดแล้วหลังจากที่เฮาซื้อไปเอาไปแกะหรือว่าไปขัวเฮาก็แกะมันคือเก่าเนาะการที่มันเป็นแบบนี้มันก็งามนะมันเห็นทางในมันบางที่มันเป็นอันไก่กลุ่มแบบนี้นะมันเน่าเฮาก็บ่ฮู้นะบัดไปตอนกินนะยันผิดหวังเนาะ อาจสิทุบบ่งามปานใดแต่มันก็แซ่บเด้อจ้ามัน ก็สิเหี่ย โลหนึ่งน่ะได้บักหลายๆหนึ่งกินจนหัวทิ่ม โอ้ เหี่ย เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ฮอดบ่ ยังบ่ฮอด เดี๋ยวสิให้เบิ่งตาซิงนำเด้อ เดี๋ยวสิหาว่าแม่ค้าโกง ป๊าด โลหนึ่งนะบักหลายๆ นี่ มาเบิ่งดูเลย มันตรงไหม มันฮอดไหม โลหนึ่งพอดีเป๊ะพี่น้องเบิ่ง ถุงยาง 6 คูณ 14 เกือบเต็ม มันกะบักหนักๆ เด้นี่ค่ะ นี่ ขายค่ะ อันนั้นนะเกียมส่งไทยมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นสวรรค์ฝากเครื่องไปไทย เดี๋ยวกลับลงมาแล้วก็สิมานั่งผ่าบักกะบกอีกได้นี่ค่ะ ใส่ได้บ่ เต็มกะต่าพอดีปะ ขึ้นฮ้านสาวแสง เอามาฝากไว้นี่ก่อนเนาะทุกคน เฮาต้องแช่เย็นไว้ เวลากินเย็นๆ นะมันแซ่บคือหยัง บ่ได้ใส่ถุงให้ใส่ สูตรสาวแสงหน่อย ถ้าเรากินกันมันสิแซ่บ ป้าพี่น้องเบิ่งเค้ก เมื่อคืนนี้นะก็บ่ได้ออกไปกินข้าวอยู่นา เพราะว่าเฮ็ดเค้กเนาะ เบิ่ง อันนี้คือมีเจ้าของเบิดแล้ว ว้าว ลาบูบู มีเจ้าของเบิดแล้วนะคะทุกคน เห็นเพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็มีอีกอัน เป็นเครปเย็น ก็ใส่ถุงยางไว้เรียบร้อย แสดงว่ามีคนจองแล้วเนาะ ไป ออกมา หลังจากที่เฮามาแต่อันส่งเครื่องอยู่ฮ้านสาวแสงพี่น้อง สวรรค์สิไปเลาะเนาะ ในหมู่บ้านน้อยๆ นี่แหละ อยู่ตามริมทางแหละพี่น้องเนาะ เฮาสิเอาผักไปแจก อันนี้เป็นผักหอมพี่น้อง ผักหอมป้อม แล้วก็ผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักชีฝรั่ง บ้านสวรรค์เอิ้นผักหอมเป๋เนาะ นี่ อันนี้แม่สวรรค์ขายมัดละ 10 บาทเด้ มัดบักใหญ่ๆ หนึ่ง แต่ว่ามีเอื้อยลาวเหมาซอยอีแม่แล้วเนาะ นี่ เต็มกระตาพอดี มีผักชีนำ มีหมักถั่วพร้อมมัดหนึ่ง แนวว่าเตรียมสิเมื่อลงตลาดเลยเนาะ นี่ โอ้ยหมุนสารพัดแบบ นี่ บักหมี่เขาได้ใส่ ก็คือว่ามีเอื้อยเราอยู่เยอรมันเนาะพี่น้องเราเป็น FC นี่แหละ เราอยากเฮ็ดบุญเราเลยเหมาผักอีแม่แล้วก็บักหมี่เนาะให้ไปแจกชาวบ้านให้แหน่เราว่าสิแหละจั่งใดก็ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อเนาะแล้วซอนก็เลยมา อาสาเป็นคนมาแจกให้ป้าเฮามาแจกผัก
สบายดี
ซอนมากับไอมอนสองคน อันนี้ผักเฮามีหมักถั่วแหน่มัดหนึ่ง <laughs> มีบักหมี่4แพ็คเพราะว่าอันนอกหั้นน่ะก็มี FC สาวสวยเพิ่นเหมานำเนาะ ป้าเขาหัวเขาสวนพี่น้องยามนี่ก็บ่ค่อยสิอยู่เรือน หึ
มาจะหังแหละมาโฮสสวน
เอาเรื่องมาสวน
มาเฮือนนี่ละวะ
เอาอยู่นี่ก็ได้
มาสาวมาห่มมาห่ม
เข้าสวนพี่น้องบรรยากาศร่มๆเนาะนี่เนาะ ผู้ใดที่บ่ได้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนก็นอนอยู่แต่ว่าเราน่ะเป็นคนดูเฮ็ดไร่ไถนานี่ค่ะเอารถป้าบักหมี่แล้วก็มีผัก เลือกได้เลยค่ะ
ขอบใจหลายๆเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อเอา
จ้ามี FC เหมาอันแล้วก็เพิ่นให้มาแจกให้เพิ่นอยากเฮ็ดบุญเพิ่นเลยว่าเอาไปแจกชาวบ้านให้เด้อบ่อึดก็เอารถค่ะ
พักก็บ่ได้อึดได้แหละ พักก็บ่ได้ตายอึดตายให้ได้แหละพักน่ะเต็มสวนอยู่
นี่ บักถั่วเดี๋ยวเอาตำบ่ เอาไว้ตำเลยค่ะ
บ่หลายดอก
<laughs>
เอาไปบนไม้นะ เอา
สุดหมู่บ้านอันนี้นี่พอดีเลย
อยู่ดีมีแห้งเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
โดยเนาะกูแหล่เอื้อยเราอยู่ทั้งพูน ป้าทุกคนเลาะไปอีกจนสุดหมู่บ้าน ไม่เท้า อยู่ซ้าย
อยู่สวนเบิดซุคน
เฮาเอาบะหมี่ก็พักมาแจก
นี่บ่พัก
พักแล้วแห้งหลาย อันนี้เป็นเฮือนอีแม่เฒ่าพี่น้องเฮือนข้างบ้านนี่แหล้วเนาะเฮือนบนต้นบักม่วงหลายๆนี่เฮือนไก่กัน เรายังอยู่สวนเราผูก ยามนี่นะบ่ว่าสิเป็นผักเป็นหยังผู้ใดก็ ดูเด้ เพราะมันมีตลาดให้ลงเนาะ ขาย5 บาท10 บาทก็ขายมื้อเช้าเราก็เมื่อขายตลาดคือกัน ขายเบิดอยู่มื้อเช้านี่นะ
บอกยัง บ่มานน่ะ
<laughs> เขาเอาบักมี่กับผักหอมมาแจก
เออเออเออขอบใจหลายๆอ่ะขอบคุณเด้
พอดีว่ามี FC แล้วอันนั้น เพิ่นเมาเพิ่นอยากเฮ็ดบุญให้มาแจกให้ชาวบ้านจ้าเลือกเอาเลย
อเออเออ อ่า
ผักหอมผักชีบักถั่วเอาไว้ตำโลด
เอาเลยเด้อ อ่ากดกดกด
งามเอาเบิดมัดนั่นแหละค่ะ
มัดใหญ่แท้
มัดอีแม่เตรียมว่าสิไปขายตลาดมัดละ10
อ่ะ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 
บาทว่าซั่น
เอาขอบใจขอบใจ
เอาเลยค่ะ บักหมี่นำ
อ่ะร่ำรวยร่ำรวยอ่ะ
โดยไป่ะ หมู่บ้านนี่มันเป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่เนาะพี่น้องหมู่บ้านตั้งใหม่บ้านเรียนตามข้างทางก็เบิดแหละคือในนี่นี่เขาเจ้าก็ขึ้นมานอนยามกลางคืนซื่อๆแต่ว่ากลางเว็นบ่มีคนอยู่ ดินในอีกฝ่ายหนึ่งทางนั้นน่ะ เป็นตระกูลของสวรรค์เบิดเป็นลูกหลานอีแม่เฒ่าเบิดเลยเนาะข้างนั้นข้างนี้ก็สิเป็นอันชาวบ้านนี่แหละค่ะ พอดีมาย่างออกกำลังกายเลยเด่นมาก็มานำมีแต่แบบเฮือนเขาเจ้าเฮ็ดไว้แล้วก็ส่วนหลายคนไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิดมีคนอยู่บ่เนี่ยเฮือนบ่ทรงมีคนเลยยายฟูรีบให้สิไปนำบ่บ่มีคนอยู่เฮือนพี่น้องเขาลงทงไปหาขุดหาก้นกันนี่กระปูกระปูกระปูได้บ่ไปหาขุดนะ
เอาไปตั้งแต่ไปเลย
ไปทางไหนคือแบบว่า
เอาเที่ยวไปเนี่ย
โอ้เนี่ยเท้าแม่เท้านี่ พอดีเลยเขาเอามาอันนี้มาแจกกับผักหอม
เขาแจกจ้ะ
พอดีมี FC ซื้อให้เนาะพออยากเฮ็ดบุญให้มาแจกให้ชาวบ้านเขาเลยหลอกมาแต่พุ่น
เออ
มันไงคนมาแจกนะลูก
นี่ค่ะ มีบักถั่วมีบักหอมเอาเลือกเอาเลย เอานี่บักนี่
เดี๋ยวนะแม่พอแจกก็เลย
อืมอันก็จะได้อันนึง
แล้ว เอาเลย
ให้เข้ามือนี่ก็อันนึง
พอดีพี่น้องเบิร์ดเงินสุดท้ายนี่พอดีกับลูกหลานให้อยู่
ขอบใจหลายๆเนาะ
ขอบมกขอบใจเด้อ FC เอ้ยให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ให้ร่ำให้รวยเด้ อเนาะ รวยรวยขึ้นกว่าเก่าเนาะลูก
พอดี
พักห้องไปแล้วไปท้องมาด
เอา เอาเลย
มันทั่วคอยนะคอยมีอยู่คอยก็เอาให้เข้ามานี่
เออเอาไปโหลดเข้าบัตร
บ่ไหว
ฮะเบิดแล้วทุกคนนี่เบิดอยู่เฮือนอีแม่เฒ่าเนาะพอดีเหมาะเจาะเลย
ห้ามหน่อยหายพอดีเลย
เรียบร้อยพอดีได้ยั่วคนหน่อยนำบักหมี่เนาะปะจังได้ก็ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อเนาะทำเถื่อนี่ ที่อุดหนุนอีแม่แล้วก็สวรรค์มาแจกให้ชาวบ้านไปเยี่ยมหอยคู่แน่บ่คู่แน่กะอัน
เออ
บ่ว่ากันพี่น้องเนาะบางคนก็บ่อยู่เฮือนบ่อยู่ 2-3หลังพุ่นนี่ไกลมานี่ยาสู้ก็บ่อยู่
อืม อืม เออสวนเนาะใคร
โอเคทุกคนคลิปนี้คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้
อยู่กับใครได้ใครบ่อยู่กับบ่ได้
อเนาะขอบใจเบิดสุขสุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้
คอยจะอันปั๊บมาจะอยู่หน้าก็เลยได้ ก็ขอมกขอบใจเด้
อเนาะ
อ
ไปแล้วสบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อ หลังจากภารกิจของเฮาจบลงไปทุกคนเฮาก็สิมาอันเฮ็ดเวียกของเฮาต่อ ก็คือมาหาเก็บบักกะบกไปผ่าเนาะ นี่แหละ มื้อนี้ป้าสวยโอ้ยมื้อนี้ให้ทุกคนซอยเพอมื้ออื่นก็ถึงคิวฝากแล้วเมื่อคืนนี้
ไปให้ยาย
มียอดสั่งจองเข้ามาอีก3 กิโล
ไปยังไง
แล้วกรุ๊ปเฮียแล้ว นี่
เอาไปให้ไพ่ใส่ตัวนั้นน่ะ
กระบอกพี่น้องนี่มื้อนี้อัน จ้างขาดโตเนาะซีมอนกับพรสายจ้างบ่สุคนผู้ใดอยู่มื้อนี้ <laughs> เป็นลายเหมา เอาไปเอามาค่ะบักกะบกนี่พอแต่พอดีคู่คนเลยนะ <laughs> หรือว่าหาอันซื้ออิหยังแซ่บๆมาสู่กันกิน <laughs> แล้วแต่ดอกฟ้าว่า ต่างฝากให้เนาะนี่ พอดีส่วนฝากมื้ออื่นแล้วหับ ปิดหับยอดอะเด้อทุกคน เนาะยอดจองมานี่ประมาณ10กว่ากิโลแหละ มากะบกนะจักสิพอให้เขาเจ้าหรือบ่ มื้อเช้านี่ก็ส่งไปแล้วโลหนึ่ง แล้วก็ เมื่อคืนนี่มีเอื้อยเราแชตมาอีก3 กิโลรวมๆแล้วนะประมาณ10-11 กิโลนี่แหละ เนาะ
พุ่งกับเจ้าไพ่อันที่เช้า
มื้อเช้านี่ไปส่งในบ้านเขาเจ้าสิมาเอาเอง
บ้านคนละบ้านเนาะ
<laughs> แล้วก็หาเวียกหางานให้เจ้าของให้ลูกให้หลานนำ <laughs> บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนมันก็เป็นงานสบายๆเนาะนี่คืออย่างบักกะบกนี่ก็บ่ได้ไปหาไกลพี่น้องอยู่มันอยู่ในต้นในเฮือนป้าแพงเลยนี่ ในเดินเฮือน ใครกลัวเฮาสิปาให้มัน เน่าถิ่มละล่ะเนาะ รถแดงนี่ก็พอแล้วพี่น้องเนาะคันว่าสองรถแดงผู้จักจังสิพอขายแฮะ <laughs> คนผ่านี่ยาว อันผ่าทั้งมื้อทั้งคืนเด้อมื้อนี้เป็นผู้บ่าวแล้วพี่น้อง ซีมอนพรไซนี่นะโถปีหน้าสิบ่เอาเมียป๋าข่อยบ่หำ ฮะ เจ้าจะเพิ่มเอาแล้วเขาสิว่าข่อยเฒ่าข้างบ้านหั่น <laughs> ซุมเจ้าหักเอาเมียไว้เฮ้ยข่อยบ่ทันได้อยากเอา <laughs> อิหยังก็ เอ๊ะ หมอผู้บ่อยากเอาก่อนน่ะมีผู้สาวเด้ฮะเออโธ่ไอ้มอนได้บ่มีติ หืม ฮู้รุ่นขนาดเฮ้ยทรงแต่งงานก่อนสาวันอยู่นี่ค่ะเนาะ <laughs> ข่อยสิอยู่เฒ่าอยู่โอไปอยู่นี่แหละ